สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องช้างเฝดพลายทองคำพลายทองแท่งนะคะ <laughs> วันนี้สองหนุ่มมา มายืนเป็นแบบให้เขานะคะ มายืนเป็นแบบให้เขาถ่ายรูปนะคะ ก็สำหรับ วัน เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ เขาก็ จัดประกวดนะคะ ถ่ายภาพนะคะ ก็จะมีน้องช้างของเรานะคะ ที่จะมายืนเป็นแบบให้กับสำหรับช่างถ่ายภาพนะคะ ก็มายืนรอนะคะสำหรับช่างถ่ายภาพคนไหนที่อยากจะมาถ่ายกับน้อง เขาก็จะมาติดต่อกับเรานะคะ วันนี้ก็เพิ่งแสดงช้างเสร็จนะคะ รอบบ่ายนะคะ ก็มายืนตรง ลานแสดงนะคะ ลานแสดงใหม่นะคะ ยังไม่ได้เปิดนะคะ ยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการนะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างบนนะคะ อ๋อข้างในก็มีช้างมายืนรอด้วยนะคะ ว้าวช้างตัวเล็กก็มี ช้างแม่ลูกก็มานะคะ แต่มองไม่เห็นนะคะ ว่าเป็นช้างชื่ออะไร พอดีแม่สายตาสั้นนิดหน่อยนะคะ <laughs> นี่ก็เป็น บริเวณลานแสดงนะคะ ลานแสดงใหม่ยังไม่เปิด น่าจะรอสร้างเสร็จนะคะ ก็เป็นการ แข่งขันประกวดนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ชิงรางวัล ห้าหมื่น บาทนะคะ สำหรับ นักถ่ายภาพนะคะ ภาพไหนที่จะสวยที่สุดนะคะ ก็จะมีช้างเป็นส่วนประกอบด้วยนะคะ สำหรับช่างภาพของเรานะคะ วันนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยท่านนะคะ ที่มาลงทะเบียนนะคะ ก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ เสาร์อาทิตย์ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะคะ น้องทองคำทองแท่งก็เพิ่งกลับจากแสดงช้างนะคะ ก็ มายืนรอ ให้พี่ๆช่างภาพมาถ่ายรูปนะคะ ระหว่างยืนรอก็มีอ้อยกินด้วยนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นแม่สายฟ้านะคะ แม่สายฟ้าจะยืนอยู่ทางนู้นนะคะ แม่สายฟ้าตอนนั้นก็มีอาการท้องเสียนะคะ ตอนนี้ก็สงสัยนางจะหายดีแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะพาทองคำทองแท่งไปอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งที่เขากำลังลงเล่นน้ำกันนะคะ ไซส์สั่งส่วนกัน ฝั่งนี้ไม่มีเพื่อนนะคะ เดี๋ยวพาน้องไปหาเพื่อนหน่อย โห ฝั่งนู้นเยอะมากเลยค่ะ เขาจะอยู่ฝั่งนู้นหมดนะคะ สงสัยจะมีทองคำกับทองแท่งนะคะ แล้วก็แม่สายฟ้านะคะ หลุดมาฝั่งนี้นะ <laughs> เจ้าหน้าที่พามา ตรงนั้นก็จะเป็นกลุ่มช้างแสดงนะคะ อยู่ตรงนั้นกันหมดเลย เดี๋ยวมาดูทองคำทองแท่ง เขาจะไปทางไหน โห ตรงนู้นเป็น มองเห็นไหมคะ มองเห็นไหมเอ่ย ไกลนิดนึงนะ อ๋อ เขาหยุดถ่ายแล้ว เมื่อกี้เขาเอาชนกันนะคะ จะย้อนแสงไหมเอ่ย มองเห็นไหมคะ ตอนนี้ทองคำทองแท่งก็มาหาช่างภาพทางนี้นะคะ ทางนี้จะมีช่างภาพเยอะนะคะ เอาแล้ว ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้ว ถึงแล้วก็ได้โชว์เลยนะคะ พรีเซนเตอร์
เดินมาจากโน่นค่ะเดินมาทางฝั่งตะวัน
ดูนะคะ การโพสท่านะคะ เป็นนายแบบนะคะ ค่ะ <laughs> มีเบื้องหน้าเบื้องหลัง
ท้องฟ้าโคตรสวยเลย สวยมากเลยท้องฟ้า
ไปได้
<laughs>
Action หล่อๆนะคะ ให้พี่ช่างภาพได้ถ่ายนะคะ นี่ก็เป็นการทำงานของน้องทองคำน้องทองแท่งนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ช่างภาพนะคะ ช่างภาพจะอยู่ทางนี้เยอะนะคะ ทางนู้นก็จะเป็น ช้างเล่นน้ำนะคะ ช้างเล่นน้ำ อยู่ข้างในน้ำ action รอนะคะ ใส่ สร้างเฮา น้ำเพชรนะ น้ำเพชรเฮาแล้วน้ำเพชร น้ำเพชรลงไปเล่นน้ำนะคะ
ช้างเล่นน้ำอ่ะ ทองคำมาตัวนี้ซะงั้น ทองคำไปลงไหม
ทองคำทองแท่งกล้าลงน้ำหรือเปล่านะคะ
ฮะ เหรอ ได้เยอะ ได้ภาพเบื้องหลังอ่ะ ฮะ เดี๋ยวเพิ่งไปไหนอยู่แถวๆนี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวเราจะตามกันไปต่อนะคะ ดูว่าทองคำกับทองแท่งจะไปไหนนะคะ ก็จะเกาะติดกันเรื่อยๆนะคะ ถ่ายทุกมุมค่ะ มุมไหนสวยก็ถ่ายทุกมุมนะคะ เพื่อให้ได้ภาพที่ดีที่สุดนะคะ ที่สวยที่สุด
นี่คือภาพบรรยากาศสวยงามนะคะของทองคำทองแท่งนะคะวันนี้ มาทำท่าหล่อๆนะคะโอ้ช่างภาพใหญ่เลยนะคะวันนี้
อันนี้เป็น
ภาพก็ลุมใหญ่
ภาพ ท่า action ประจำตัวของทองคำทองแท่งนะคะ จะเป็นท่า mini heart นะคะ
ทองคำทองแท่งใหญ่เลยนะคะ
โหน่ารักนะคะ โอ้ยผู้ใดน้ำเพชรบนนั้นกิ่งอยู่ในนั้น โหดูน้ำเพชรนะคะ น้ำเพชรสนุกใหญ่เลยนะคะตอนนี้ น้ำเพชรไม่สนใจพี่ควานเลยนะคะตอนนี้ สนใจน้ำมากนะ <laughs> นางชอบเล่นน้ำนะคะ ทองคำทองแท่งไม่กล้าเล่นนะคะ กลัวขึ้นมาไม่ได้เหมือนน้ำเพชรนะคะ ไม่เอาอ่อยบ่ อะ <laughs> เพิ่มพลังให้ทองคำก่อน เดี๋ยวทองคำเหนื่อย ทองแท่งก็กินมาตามทางแล้วนะคะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปเรื่อยๆนะคะ เดินหาช่างภาพนะคะ โชว์หุ่นหล่อๆก่อนนะคะ ไปแล้วนะคะ ดูว่าเขาจะไปทางไหนนะคะ
โอ้รูปนี้สวยอ่ะบีมรูปนี้สวย สวย
ไม่ไม่เพื่อนเอิญ ได้อีกมุมแล้วนะคะ ตอนนี้ได้อีกมุมแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกท่านะคะ จะมีสองท่านะคะ เป็นท่าเอกลักษณ์ของน้องทองคำน้องทองแท่งนะคะ ตอนนี้พี่ๆช่างภาพนะคะ ก็รุมถ่ายกันใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้ โชว์ความหล่อหน่อยวันนี้ อ่าท่า mini heart อีกแล้วนะคะ สวยงามนะคะ ค่ะก็เป็นการทำงานของน้องทองคำน้องทองแท่งวันนี้นะคะ ค่ะตอนนี้เราก็มีโครงการนะคะ สร้างบ้านให้กับน้องทองคำน้องทองแท่งนะคะ ทางครอบครัวของเราก็มี ตะกรุดรกช้างนะคะ มาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้บูชาในราคาหลอดละสามร้อยบาทนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ สนใจก็สามารถ โทรเข้ามาหรือทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ และพี่ๆท่านใดที่ได้ร่วมสมทบทุนในการสร้างโรงช้างให้น้องแฝดแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ